ประวัติหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน หรือดาบสสวงเกิดเมื่อใดนั้น และอายุเท่าใดนั้นไม่มีใครทราบแน่ชัด เพราะท่านไม่เคยบอกเล่าประวัติส่วนตัวให้ใครฟัง แม้แต่ศิษย์ผู้ติดตามใกล้ชิดก็ไม่ทราบประวัติส่วนตัวของท่าน เพียงแต่รับรู้กันว่าท่านเป็นชาวเขมรกัมพูชา ซึ่งเข้ามาในเมืองไทยนานแล้ว โดยปกติหลวงปู่สวงจะแวะจำวัดที่วัดบ้านขยุง ตำบลห้วยตามอน อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ อยู่เป็นประจำ และซึ่งแต่ละครั้งจะอยู่นานหลายเดือน นอกจากนั้นก็จะแวะจำวัดตามวัดต่างๆ บ้างก็จะเว้นระยะสั้นๆ ตามแต่ลูกศิษย์จะนิมนต์ไป แต่โดยส่วนมากหลวงปู่มักออกธุดงค์และจำวัดอยู่ตามป่าเขาและกระท่อมตามทุ่งนาของชาวบ้าน มีผู้ยืนยันว่าเคยพบเห็นหลวงปู่ตั้งแต่ตนยังเด็ก ซึ่งในจำนวนนั้นมีพระเถระสำคัญอยู่หลายท่าน เช่น หลวงพ่อสร้อย ธัมมรโส วัดเลียบราษฎร์บำรุง กรุงเทพมหานคร หลวงปู่หงส์ พรหมปัญญาโย วัดเพชรบุรี จังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่โป๊ะ วัดบ้านบิน จังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่สาย ปาโม ปาโมกะโข วัดตะเคียนราม ต่างยืนยันว่าเคยพบเห็นหลวงปู่สวงตั้งแต่ตนเองยังเล็ก นอกจากนั้นยังได้รับการเล่าขานจากคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ตามบ้านป่าตะเคียนราม และพระสงฆ์ในวัดตะเคียนราม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ บริเวณอำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ และอยู่บ้านต่างๆตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นผู้เคยพบเห็นหลวงปู่สวง เมื่อตนเองยังเด็ก เช่นกันปัจจุบันมีอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป ต่างบอกว่าเคยเห็นท่านตั้งแต่ตัวเองยังเป็นเด็กอายุเจ็ดแปดขวบ หลวงปู่ท่านมีสภาพร่างกายแก่ชราแบบนี้มานานแล้ว จากคำบอกเล่าของรุ่นปู่รุ่นย่าของผู้บอกเล่าจึงถึงวันที่ท่านละสังขารมีสภาพร่างกายเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย หลวงปู่สวงเป็นคนที่มักน้อยสันโดษสมถะมีอุเบกขาสูง หลวงปู่สวงเป็นดาบสสวง จะจำวัดอยู่ตามกระท่อมเถียงนาของชาวบ้าน มีกระดานไม้ปูแค่พอนอนได้ ทุกแห่งที่หลวงปู่จำวัดจะมีเสาไม้สูงปักอยู่มีเชือกขาว ซึ่งระหว่างกระท่อมเสาไม้หรือต้นไม้ข้างเคียงจะมีว่าวขนาดใหญ่ที่บุด้วยจีวรหรือกระดาษแขวนไว้เป็นสัญลักษณ์ที่ขาดไม่ได้ คือจะต้องให้ลูกศิษย์ก่อกองไฟไว้เสมอ บางครั้งลูกศิษย์เอาสิ่งของมาถวายท่าน ท่านก็มักจะโยนเข้ากองไฟ ชาวบ้านในสมัยนั้นเรียกท่านว่า ลูกเอวเบาะ หรือลูกตาเปาะ เป็นภาษาเขมรหมายถึงพระดาบสที่เป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำตามป่าเขา การละสังขารของหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินละสังขารเมื่อวันที่แปดกันยายนสองห้าสี่สาม ณ กระท่อมบ้านลุม อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ ท่านมีอาการป่วยและฉันอาหารไม่ได้เป็นเวลาหลายวัน และได้ย้ายมาพักที่กระท่อมข้างวัดป่าบ้านบก เวลาประมาณ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.อาการป่วยของท่านก็กำเริบหนัก หลวงปู่จึงบอกบรรดาศิษย์ว่าจะไปที่บ้านลุม อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ ได้สั่งให้ลูกศิษย์ช่วยกันงัดแผ่นกระดานปูกระท่อมที่หลวงปู่นั่งทับอยู่ ออกมาซึ่งเป็นแผ่นที่ท่านนั่งอยู่พองับออกมาหลวงปู่ได้ประนมมือไหว้ไปทุกทิศ เสร็จแล้วก็ให้ลูกศิษย์หามท่านออกมาจากกระท่อม วางลงบนพื้นดิน ด้านทิศเหนืออยู่ระหว่างกระท่อมกับต้นมะขาม โดยตัวท่านเองหันหน้าเข้ากระท่อม จากนั้นลูกศิษย์จึง ช่วยกันพยุงหลวงปู่ขึ้นรถ แล้วขับมุ่งตรงไปที่บ้านลุม ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ พอถึงบ้านลุมหลวงปู่ได้สั่งให้ ขับรถไปที่กระท่อมโดยด่วน พอถึงกระท่อมลูกศิษย์ได้อุ้มหลวงปู่ วางลงบนแคร่ ที่ตั้งอยู่ใน กระท่อม แล้วช่วยก่อกองไฟเพื่อให้ความอบอุ่นแก่หลวงปู่ และนำอาหารมาให้ท่านฉัน ก็ไม่ยอมฉันอาหารในที่สุดก็มีความเห็นว่า ให้รีบแต่งขันธ์ห้าขันธ์แปดมาขอขมาหลวงปู่ โดยด่วนตามที่เคยกระทำมาแล้วจะได้ผลมาหลายครั้ง ลูกศิษย์คนหนึ่งกล่าวว่าถ้าได้แต่งขันธ์ห้าขันธ์แปดมาขอขมา พร้อมนิมนต์แม่ชีมา ร่วมสวดมนต์ให้ท่านฟังท่านก็จะหายเป็นปกติ จึงได้พากันแต่งขันธ์ห้าขันธ์แปด ไปพลางก่อน แล้วค่อย ไปตามคนที่เคยแต่งขันธ์ห้าให้หลวงปู่ อีกทีขณะหนึ่งขณะนั้น หนึ่งในคณะลูกศิษย์ได้มีความเห็นว่าควรนำหลวงปู่ไป รักษาที่โรงพยาบาล ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยจึงได้พากันอุ้มหลวงปู่ขึ้นรถ เพื่อจะไปโรงพยาบาลบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งใกล้ที่สุดแต่รถวิ่งออกห่างจากกระท่อม ไม่ถึงห้าร้อยเมตร หลวงปู่ก็มีการกำเริบหนักขึ้น ลูกศิษย์ต่างคนก็ร้องไห้และมองดูหลวงปู่ด้วยความอาลัยและสิ้นหวัง หลวงปู่เริ่มหายใจแผ่วลงในที่สุดได้ทอดมือ ทิ้งลงข้างกายเสียชีวิตด้วยความสงบ บนรถ แต่ลูกศิษย์ก็ยังคงนำหลวงปู่มุ่งไปที่โรงพยาบาล ด้วยความหวังว่าหมอจะสามารถช่วยให้หลวงปู่ฟื้นขึ้นมาได้ พอไปถึงโรงพยาบาลบัวเชดหมอ และพยาบาลได้นำหลวงปู่เข้าสู่ห้องฉุกเฉิน ทำการตรวจร่างกายโดยละเอียดแล้วสรุปว่าหลวงปู่เสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมงแต่ลูกศิษย์ ต่างก็ยืนว่า เสียชีวิตไม่เกินสิบนาทีแน่นอน เพราะระยะทางจากบ้านลุมมาโรงพยาบาลบัวเชด ประมาณสิบกิโลเมตรและ ขับรถด้วยความเร็วด้วยลูกศิษย์ไม่ให้ทาง โรงพยาบาลฉีดยารักษาศพ และปรึกษากันว่าจะนำสังขารหลวงปู่ไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านขยุง ตำบลห้วยมอนห้วยตามอน อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นวัดที่หลวงปู่แวะจำวัดอยู่เป็นประจำแต่พอมาถึงบ้านไผ่พัฒนา ตำบลไผ่พัฒนา อำเภอภูสิงห์ ลูกศิษย์ได้ขับรถแวะไปที่วัดไผ่พัฒนาเพื่อแจ้งข่าวให้หลวงพ่อพุธวายาโม เจ้าอาวาสวัดไผ่พัฒนาได้ทราบว่าหลวงปู่ได้เสียชีวิตแล้ว ขณะนั้นเวลาประมาณ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น หลวงพ่อพุธวายาโมจึงขึ้นไปที่รถแล้วเปิดประตูรถขึ้นไปกราบสักการะหลวงปู่และถามลูกศิษย์ว่าจะดำเนินการกันต่อไปอย่างไรจึงได้รับคำตอบว่าจะนำศพหลวงปู่ไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านขยุง ตำบลห้วยตามอน อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ หลวงพ่อพุธบอกให้เดินทางล่วงหน้าไปก่อน จะตามไปทันที รถได้เคลื่อนตัวออกจากวัดไผ่พัฒนามุ่งไปยังวัดบ้านขยุง พอถึงระหว่างทางไปวัดบ้านขยุงปรากฏว่าขบวนลูกศิษย์เปลี่ยนใจจะนำร่างหลวงปู่กลับมาบำเพ็ญกุศลที่วัดไผ่พัฒนา และตั้งสรีระสังขารหลวงปู่สวงที่วัดไผ่พัฒนามาจนถึงปัจจุบัน สถานที่หลวงปู่สวงเคยพำนักเพื่อโปรดสัตว์ วัดบ้านขยุง ตำบลห้วยตามอน อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ กระท่อมบ้านลุม กับกระท่อมบ้านลุน อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ วัดวัดสนทัพทาราม บ้านสน ตำบลสกาด อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ วัดไผ่พัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลสรีระหลวงปู่สวง